สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชมีรถมาอัปเดตนะคะเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหกจี ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีเทาดำสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นสีที่หายากมากในตอนนี้นะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกนะคะ ไม่ควรพลาดเลย สวยๆเดิมๆ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถนะคะสวยๆ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ กับตัวรถคันนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ นาน สี่ ปีนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมที่อยากผ่อนยาวๆนะคะ เจ็ด ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันนะคะ กับบอดี้รถคันนี้กันนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ ด้านหน้า สอง ชั้นแบบนี้สวยๆนะคะ มาพร้อมทะเบียน เจ็ดกไก่รอเรือ สี่หนึ่งหกสอง สวยๆ กรุงเทพมหานครนะคะ และถัดมานะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ กันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สภาพสวยๆนะจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยไมล์เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของรอยต่อด้านหน้าตัวรถนะคะ กันชนนะ รอยต่อกริบแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยต่อใหม่แน่นอนนะคะ และถัดมานะคะสำหรับตัวยางนะคะ ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดอกยางนะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนเปลี่ยนให้นะสำหรับตัวนี้นะคะ ดอกยางถือว่าวิ่งใช้งานได้อยู่นะอ๋อปี ยี่สิบสอง นะคะ ขอโทษที ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ในส่วนตัวแม็ทได้เป็นแม็ทเงาเดิมนะคะ จากโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ ของเดิมด้วยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ด้านข้างไม่มีร่องรอยแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะ และมาที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ น่าใช้งานเลย อ่ะ ถัดมาในส่วนของตัวกระจกรอบคันนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ยังมีสติกเกอร์นะให้เห็นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนุชติดฟิล์มให้นะคะสำหรับตัวกระจกรถนะ เดี๋ยวติดฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะอ่าสวยเดิมนะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาที่หายากมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาหรือว่าเป็นสาวก Toyota Corolla Altis อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่นุชอยากแนะนำเพราะว่าเป็นสีที่หายากมากเลยนะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ สวยๆเลย ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบเดิมนะ จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวแน่นอนนะคะ มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างแบบนี้ให้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคามากๆ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ไม่มีเขี่ยไมล์ด้วยสภาพสวยๆเลยนะคะ อ่ะในส่วนของไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้าน อ่ะไม่มีร่องรอยการแตกร้าวเลยนะ สภาพใหม่กริบแบบนี้นะคะ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะ อ่ะมากันต่อกับโครงสร้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะข้างประตูนะคะเป็นสีดำมาพร้อมสีเบจแบบนี้นะคะให้สวยๆ และถัดมามาพร้อมตัว โครงสร้างนะคะน็อตเดิมน็อตแท้นะคะคันนี้ไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าพ่นสีแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะถัดมาในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะสีเบจเดิมจากโรงงาน สภาพเบาะสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยการขีดขาดแน่นอนนะคะ ภายในตัวรถดูสะอาดสะอ้านน่าใช้งานกันมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะบอกย้ำนะคะว่าเป็นสีที่หายากและสีพิเศษด้วยนะ ถ้าใครที่กำลังมองหาหรือว่าถูกใจอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ อ่ะมาต่อกันต่อกับด้านหน้านะคะ ข้างประตูนะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังอยู่นะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถสวยๆ โครงสร้างน็อตทุกตัวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าพ่นสีทับแน่นอนนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้าได้เป็นคอนโซลเดิมสีดำจากโรงงานนะคะ มาพร้อมสีเบจสวยๆทับแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และตัวเก๊ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้นี่ปิดเข้าปิดออกปกติเลยสำเนารถมีให้นะคะ คู่มือการใช้งานก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะ ภายในตัวรถดูสะอาดสะอ้านน่าใช้งาน เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้สวยๆ ภายในตัวรถตกแต่งเป็นสีเบจดำนะคะ สวยงามมากๆเลย นะ ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่าง รถสวยสภาพเดิมการันตีโครงสร้างเลยนะคะ ด้านหน้าเดิมๆไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะคะ รูปหล่อแบบนี้นะ ถ้าใครสนใจแวะมาดูรถได้เลยที่เพจยนต์ของเราตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง และเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูบอดี้ภายในตัวรถกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ บอดี้ภายในเดิมๆนะคะ จะบอกว่าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ อ่ะ นี่นะคะบอดี้สวยๆ เป็นแบบ push start ให้แล้วนะคะคันนี้นี่เลย กุญแจนะคะสำหรับตัวนี้มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ push start ได้นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะคันนี้ด้านหน้าจอไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ด กิโล ไมล์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ และถัดมาในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะได้เป็นแบบคลาสสิกจากโรงงานเขาเลยนะคะเป็นแบบปุ่มกดแต่ว่าหน้าจอใหญ่นะคะ ซึ่งใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะนี่นะคะ อ่ะแล้วก็จะมีตัว ต่อสาย ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ได้นะ อ่าถัดลงมานะคะ จะเป็นที่เปิดแอร์อัตโนมัติปรับได้สี่ระดับแบบนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะ ในส่วนตัวตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีร่องรอยนะคะชำรุด หรือว่าถลอกนะคะ สภาพสวยนะ ด้านเบาะนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดขาดเลยเบาะเดิมๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้ ค่อนข้างเป็นของเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะคะ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับคันนี้สวยๆนะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบมาดูรถได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ รถสวยแน่นอนนะ นี่นะคะ มากันต่อกับด้านหลังกันนะคะสำหรับเบาะด้านหลังคันนี้นะคะ ก็กว้างขวางมากเช่นเดียวกันนะคะ นั่งแบบสะดวกสบายไม่แออัด ภายในตัวรถนะคะ ออกแบบดีไซน์มาแบบกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับนะคะ คนที่ชอบความสะดวกสบายนั่งแล้วไม่แออัดนะคะ บอกเลยว่า Toyota Corolla Altis ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีทุกโครงสร้างนะคะของโรงงานเราบริษัทเราเลยนะว่าของแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูกันต่อสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่านะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะคะ เช่นเดียวกันนะเก็บกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบนะคะ สัมภาระจุกๆกันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ และถัดมาในส่วนของโครงสร้างน็อตทุกตัวนะคะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะรอยด้านบนรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆ กลมๆนะคะ ยังอยู่ครบให้เห็นกันแบบนี้สภาพเดิม ภายในตัวรถสวยๆ มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ แม่แรงนะ ครบเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆ รอยซิลิโคนด้านล่างเดิม รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ ให้เห็นกันเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ มาหานุชได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะ มากันต่อสำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้บอกเลยว่าการใช้งานนะคะน้อยมากๆนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะได้เป็นห้องเครื่องเดิมๆ วี วี ที ไอ จากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีต่างๆนะ ยังอยู่เป็นของโรงงานเลยนะคะ ยังอยู่ครบทุกตัวนะ โครงสร้างนะคะ เดี๋ยวนุชให้มาเห็นนะน็อตทุกตัวนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆน็อตยึดกับฝากระโปรงนะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เห็นกันเลยว่าเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของ คานหน้านะคะ ก็เดิมจากโรงงานตัวน็อตทุกตัวนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าพ่นสีเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ให้เห็นกันชัดๆว่าเดิมแท้แน่นอนนะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ยึดนะ ในส่วนตัวนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ ให้เห็นกันนี่นะคะ ทุกตัวเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าพ่นสีนะคะ ฝากระโปรงเดิมรอยเม็ดกลมๆนะคะ เดิมๆตรงนี้นะคะ รอยสติกสติกเกอร์เดิมแท้แน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหกจี ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะได้เป็นสีพิเศษสวยๆ ไม่วิ่งใช้งาน แสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า จะหมดเขตวันที่ ห้า นี้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องด้วยเพื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ